สองแม่ลูกกำลังออดอ้อนกัน เพนนีกับมูหลาน ลูกสาวเขาอะดูสิลูกสาวเขาน่ะท้อง ลูกสาวน่ะท้อง ดูสิโอ้ยน่าสงสารจังเลย จะคลอดแล้วเหรอลูกว่าแหละ จะคลอดแล้วเหรอลูก อดทนนะลูกนะเนี่ยมูหลานตัวเนี้ย เนี่ยแม่กำลัง เอาใจอยู่เนี่ย แม่กำลังเอาใจอยู่เนี่ย มูหลานน่ะเป็นลูกของเพนนีแม่หนูน่ะชื่อเพนนีนะจ๊ะ เดี๋ยวสิ รู้จักแม่จากลูกเวลาเป็นอะไรก็ช่วยกันทั้งฝูงเลย เพนนีน่ะมีลูก5ตัวเลี้ยงไว้หมดเลยจ้า เขารักกันมาก เวลามีอะไร มี ตัวไหนมา กัดมารังแกเนี่ยเขาจะช่วยกันลุมช่วยแม่ ไหน ไอ้เจ้านั่นน่ะเห็นไหมนี่ สาวหวานน่ะชอบเนี่ยขี้ดื้อเนี่ยชอบรังแกเพนนีเนี่ยหวานเนี่ย เห็นไหม เพนนีน่ะเป็นเด็กดีนะ เนาะลูกเนาะเพนนีจ๋า เพนนีจ๋า เพนนี เป็นเด็กดีหรือเปล่าลูก ไหนลูกอยู่ไหน ไหนลูกอยู่ไหนนีโน่อยู่ไหน บานี่ บานี่ดีโน่ยายไล่ออกไปข้างนอกเลย มันยุ่งออกหนีออกไปเอ้า เพิ่นอยากออกแหละ ไอ้มูหลานน่ะจะคลอดลูกเหรอ ใกล้คลอดแล้วมูหลานน่ะแม่ก็เอาใจเฝ้ากันอยู่ มูหลาน มูหลาน มูหลานเอ้ย วันไหนจะคลอด <laughs> จะคลอดหลานให้เลี้ยงอีกแล้ว มูหลานจ๋า มูหลานจ๋าดูที่เฝ้า สงสัยจะใกล้คลอดแล้วแม่เฝ้าดูแลอยู่ วันนี้แม่เฝ้าดูแลอยู่อย่างใกล้ชิดเลย มูหลาน มูหลาน พอด มูหลานอะไรไงเนี่ยบอดดูดิดูดิดูดิอุ้งอุ้ยอุ้งอุ้ย จะคลอดเพื่อแม่เพื่อก็ตามไป ลูกไปก็ตามไปเป็นไงลูกเป็นไงลูก เป็นไงลูก โอ้ยดูสิ ดูสิ เป็นไงลูก เจ็บท้องหรือยัง ว่าอะไรเนี่ย ใกล้คลอดหรือยัง จะได้หลานหรือยัง เพนนีน่ะ เพนนีก็จะได้หลานอีกแล้ว ผล เอาใจกัน